ครับนี่คือกล่อง ควบคุมการขับเคลื่อนของรถโฟล์คลิฟต์ Komatsu รุ่น สิบสอง นะครับ นั่งขับนะครับ เอฟ บี หนึ่งห้า สิบสอง นะครับ ปัญหานะครับคือว่า ลูกค้า ไปเสียบแบตผิดขั้วนะครับ นี่ครับระเบิดเลยครับ ชุด ไดของ อ่ากล่องนะครับ กล่องนี้นะครับจะมีสองชั้นนะครับ อันนี้เขาเรียกว่ากล่องชั้นล่างนะครับ จะเป็นพวก ไอ จี บี ที นะครับ เป็น ไอ จี โมดูล ไอ จี บี ที โมดูลนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นชุด capacitor นะครับ ก็อันนี้จะเป็นบอร์ดบนนะครับที่ <coughs> ลักษณะ ก็นี่ครับ คือว่าถ้าเรา เสียบแบตผิดแล้วครับ พวก ไอ ซี พวกนี้จะระเบิดหมดเลยนะครับ เนี่ย ระเบิด ของรุ่นนี้ หาค่อนข้าง <coughs> ยากนะครับ ก็ระวังกันด้วยนะครับ ในการเปลี่ยนแบตเปลี่ยน การ คือพอดีปลั๊กมันแตกนะครับ แล้วลูกค้าต้องการ <coughs> มันละลาย พอละลายปุ๊บมันปลั๊กมันชอบหลุดนะครับ หลุดแล้วนี่ลูกค้าก็เสียบเองนะครับ แล้ว เสียบผิด นะครับ จากบวกเป็นลบลบเป็นบวกนะครับ เพราะว่าเนื่องจากปลั๊กมันหลวมมันละลายหลวมมันสามารถ เสียบได้ทั้งสองทางเลยนะครับ แล้วโดยปกติถ้าเราเสียบ ผิดขั้วมันจะเสียบไม่เข้านะแต่ปลั๊กที่ของลูกค้านี่แตกแล้วก็ทำให้มันสามารถเสียบได้นะครับ ก็เลยผิด <coughs> ก็ส่งผลให้บอร์ดเสียหายได้นะครับ ก็ฝากระมัดระวังกันด้วย สวัสดีครับ